สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับกลับมาพบกับในเรื่องหลักของ Blue Archive บทที่ 1 ตอนที่ 10 แล้วนะครับ เอาละ เอา ตอนที่ 10 ค้นหาเบาะแส อะอาจารย์อรุณสวัสดิ์ค่ะ เอ๊ะ เช้าตรู่แบบนี้จะไปที่ไหนเหรอคะ เออ วันนี้น่ะเป็นวันที่ต้องชำระดอกเบี้ยนะคะ ก็เลยต้องเตรียมตัวหลายๆอย่าง ต้องไปที่โรงเรียนให้เร็วที่สุดเพื่อเตรียมตัวสำหรับการชำระนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องคิด ทบทวนแผนการใหม่ด้วย ฮะ จะว่าไปแล้ว เจอแล้วนะคะ ข้อมูลของพวกคนเมื่อวานน่ะ หลังจากนี้จะไปตรวจสอบรายละเอียดที่โรงเรียนไหมคะ เป็นนักเรียนของเกน่านะคะ อะอาจารย์ไม่ใช่เหรอ อรุณวาด นะ จานจาน ว่าไงว่าไง การที่มาเจอกันในที่แบบนี้เนี่ย บังเอิญจังเลยนะ สุริสุริ คือตอนนี้มุสกิเอาตัวมาถูแล้วอยู่นะครับ มาคอเคลียร์ ประโยคนี้ อ่าฮะฮะ หนักงั้นเหรอ ทรมาน อดทนอีกนิดนะอาจารย์ ทำอะไรนะคะ ออกมาเลยนะ โอ้ อย่าดึงกันสิ คิดว่าใครซะอีก หนูแว่นของอาบิโดสไม่ใช่หรือไง อรุณสวัสดิ์ อรุณวาด เมื่อวานเจอกันที่ร้านราเมงสินะ หลังจากนั้นก็เจอกันตอนที่มาจู่โจมที่โรงเรียนด้วยค่ะ หมายความว่ายังไงกันคะ ที่จู่ๆมาทำตีสนิททั้งที่ไม่รู้จักแบบนี้เนี่ย ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ใช่หนูแว่น แต่เป็นอายาเนะค่ะ หืม ก็แหม พวกฉันนะ ไม่ใช่ว่าเกลียดพวกของหนูแว่นอะไรซะหน่อยนี่นา ก็แค่ปฏิบัติงาน ของชมรมเท่านั้นเอง นอกเหนือจากตอนที่ปฏิบัติงาน มาสนิทกันไว้ก็ดีไม่ใช่เหรอ จะบอกว่า ป่านนี้แล้ว ให้แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวมงั้นเหรอคะ ก็ดีไม่ใช่หรือไง ยิ่งไปกว่านั้น อาจารย์แห่งชาเลน่ะ ไม่ใช่ของพวกเธอคนเดียวซะหน่อย ใช่ไหมอาจารย์ อย่าทะเลาะกันเลยถ้าสนิทกันไว้จะดีใจมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นน่ะไม่ไหวหรอก ทางนี้เองก็เป็นงานนะ อารุจังเองก็เป็นอะไรเนี่ย motivation เหรอ motivation แรงภาษาอังกฤษแรงจูงใจ แรงกระตุ้นใช่ไหม อารุจังเองก็เป็นคนที่มีแรง กระตุ้นแรงจูงใจสูงอะนะ ถ้าทำครึ่งๆกลางๆแล้วก็จะโดนกดเอา เอาเถอะ สักวันก็มาเที่ยวที่ร้านรับจ้างสารพัดของพวกเราได้นะอาจารย์ พวกอารุจังกับคนอื่นๆเองก็ต้องยินดีแน่ๆ งั้นก็ บ๊ายบาย อายาเนะจังก็ไว้เจอกันนะ ไม่ใช่ไว้เจอกันนะสิคะ ถ้าเจอกันครั้งหน้าแล้วก็จะยิงทิ้งที่นั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ ฮ่า ฮ่าไม่ใช่ไหมทำเสียงแบบนี้ อะไรกันคะคนคนนั้น ขอโทษที่ให้รอครับ อะไรเนี่ย ดอกเบี้ยผันผวน มันคืออะไรอะ ครอบคลุมส่วนใหญ่ของดอกเบี้ยผันผวนและสินะครับ ไม่มั่นใจเลยครับประโยคนี้ ดอกเบี้ยทั้งหมดรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 7,883,250 เยนสินะครับ ทั้งหมดจ่ายเป็นเงินสดแค่นี้สินะครับ ขอบคุณที่ทำธุรกิจ กับไคเซอร์โลนของพวกเรา เดือนหน้าเองก็ขอรบกวนด้วยนะครับ เดือนนี้เองก็ผ่านพ้นไปได้นะ นี่ต้องชดใช้อีกเท่าไหร่กันเนี่ย เท่าไหร่กันเนี่ย ประโยคเมื่อกี้น่าจะต้องชดใช้อีกไปจนถึงเมื่อไหร่นะ ถ้า จ่ายแบบจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ คิดว่าอีกประมาณ309ปีค่ะ <laughs> นานโคตร ไม่ต้องพูดก็ได้นะ ถ้าพูดด้วยตัวเลขที่แน่นอนแบบนั้นน่ะ ดูท่าว่ามันจะทำให้เครียดสะสมขึ้นไปอีกสิ ยังไงก็ชดใช้ไปจนตายไม่ได้อยู่แล้ว เรื่องคำนวณน่ะ มันก็เปล่าประโยชน์ไม่ใช่เหรอ คำนวณไปก็เปล่าประโยชน์ไม่ใช่เหรอ ไคเซอร์โลนเนี่ย ถ้าให้เดาผมว่าน่าจะเป็นคนที่จ้างพวกร้านรับจ้างสารพัดใช่ไหม มันอุตส่าห์มา pattern นี้แล้วมันต้องใช่แล้วล่ะ จะว่าไปแล้ว ไคเซอร์โลนเนี่ย ทำไมต้องให้จ่ายเป็นเงินสดด้วยล่ะ แล้วก็อุตส่าห์จัดเตรียมรถสำหรับขนเงินมาขนาดนี้ด้วยสิ นั่นน่ะสิ ชิโรโกะเซนไปรุ่นพี่ชิโรโกะ จะโจมตีรถนั้นไม่ได้นะ <laughs> เข้าใจนะ วางแผนก็ไม่ได้ แบบไม่เต็มใจ เอาเถอะ ก่อนอื่นเรื่องที่ควรจะแก้ไขก็ต้อง เป็นปัญหาที่อยู่ตรงหน้านะ ยังไงก็กลับไปที่ห้องเรียนกันเถอะ เนื่องจากทั้งหมดมารวมตัวกันครบแล้ว จะเริ่มแล้วนะคะ คิดว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาทั้งสองอย่างนะคะสองเรื่อง อย่างแรก เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่โดนโจมตีเมื่อวานตอนเย็น คนที่โจมตีพวกเราดูเหมือนว่าจะเป็นคลับหรือชมรมนะครับ ที่ชื่อว่าร้านรับจ้างสารพัดซิกตี้เอกนะคะ ที่เกเฮน่าเองก็เป็นที่รู้จักในฐานะ นักเรียนที่ค่อนข้างจะอันตรายและทำพฤติกรรมไม่ดีนะคะ ร้านรับจ้างสารพัดน่ะ ถ้าไหว้วานอะไรแล้วเราก็ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็จะ service บริการอย่างเต็มที่ หัวหน้าของชมรมมีชื่อว่าคุณอารุค่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะขนานนามตัวเองว่าท่านประธาน เธอมี สมาชิกในใต้บังคับบัญชาอยู่3คน เรียงตามลำดับตำแหน่งได้ดังนี้ค่ะ General Manager หัวหน้าฝ่ายแล้วก็พนักงานทั่วไปค่ะ ย่าจริงจังกันจังเลยนะ อยากฟังเสียงโฮชิโนะมากเลย เป็นท่านประธานสินะคะสุดยอดไปเลย ไม่ค่ะ เพราะดูเหมือนว่าจะแค่ขนานนามแค่ยกย่องตัวเอง เท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้ดูท่าว่าจะ เข้ามาในพื้นที่ของอาบิโดสแล้วด้วย เพราะเมื่อเช้าเพิ่งเจอมานะคะ <laughs> ที่โรงเรียนเกเฮน่า ยอมให้ทำธุรกิจได้งั้นเหรอ ยอมให้ดำเนินธุรกิจได้งั้นเหรอ คิดว่านั่นน่ะคงไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่า ดำเนินธุรกิจเอาตามอำเภอใจเหรอคะ อาล่ะ แบบนี้มันผิดกฎโรงเรียนสินะคะเนี่ย ถึงจะไม่เห็นเป็น เด็กไม่ดีก็เถอะ ไม่ค่ะนั่นน่ะ ดูเหมือนว่า จะมีความประพฤติค่อนข้างแย่ จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความประพฤติค่อนข้างแย่ ทางเคเฮน่าเองก็ต้องจะดูเหมือนว่าต้องการจะจัดการกับเด็กมีปัญหาพวกนี้เหมือนกัน องค์กรที่อันตรายแบบนั้น กำลังเล็งเล่นงานโรงเรียนพวกเราอยู่ค่ะ มอตโตคิโอ ฮิกิยามิไน คำนี้ถ้าจำไม่ผิดจะแปลว่าตื่นตัว ต้องตื่นตัวให้มากกว่านี้ค่ะ ต่อไปถ้าจับได้แล้วก็ จะลองสืบค้นสืบสวนไหม ค่ะ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ ทำแน่ๆค่ะ จะว่าไปอายาเนะจัง เกิดอะไรขึ้นเหรอ รู้สึกว่าจะโกรธ แบบผิดปกติจากทุกที ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังกิวหมวกกันน็อกที่ จู่โจมเซริกะจัง ผลจากการวิเคราะห์เศษชิ้นส่วนของอาวุธที่ ได้รับมาในสนามรบเมื่อไม่กี่วันก่อน พิสูจน์ได้ว่าเป็นชนิดที่ไม่มีขายแล้วในปัจจุบันนะคะ หมายความว่าไม่ผลิตแล้วงั้นเหรอ เลิกผลิตแล้วงั้นเหรอ แล้วอย่างนั้น หามาได้ยังไงกันน่ะ วิธีที่จะหาชนิดที่เลิกผลิตแล้วมาในครอบครอง ดูเหมือนว่าจะมีอยู่วิธีเดียวคือ ที่อาบิดอส มีแต่ที่ Black Market ที่อาบิดอสค่ะ Black Market เป็นที่ที่อันตรายสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรือไงกันคะนั่น ใช่แล้วค่ะ ได้ยินมาว่า มีนักเรียนที่ลาออกด้วยเหตุผลต่างๆ อย่างเช่น ออกกลางคัน พักการเรียน และลาออกรวมตัวกันเป็นกลุ่มอยู่นะคะ แล้วก็มี คลับหรือชมรมนะครับ ที่ไม่ได้รับการอนุญาตหรือยินยอมจากสภานักเรียนสหพันธรัฐ มากมายดำเนินกิจกรรมอยู่นะคะ เหมือนพวกร้านรับจ้างสารพัด ซิกตี้เอ็กงั้นเหรอ ค่ะ หลังจากนั้น ก็ได้ยินมาว่าที่ Black Market พวกร้านรับจ้างสารพัดซิกตี้เอ็กเองก็ไปก่อความวุ่นวายที่นั่นหลายครั้งเหมือนกันค่ะ ถ้างั้น ที่นั่นก็คือ point สำคัญสินะ ค่ะ ถ้าหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งสองได้แล้วก็ คงจะ เจอหนทางสักวิธีสักหนทางหนึ่งแน่ๆ เอาล่ะ ตัดสินใจแล้วสินะ งั้นก็ไปลองสำรวจที่ Black Market กันเลย บางทีอาจจะเจอเบาะแสที่คาดไม่ถึงก็ได้ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเนื้อเรื่องหลักของ Blue Archive บทที่ 1 ตอนที่ 10 นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ